รีวิว Code Reader กล้องอัจฉริยะ รุ่นใหม่ล่าสุด CF26 Series จาก MITSUBISHI สวัสดีค่ะ ส้มค่ะ วันนี้ส้มจะมารีวิวกล้องอัจฉริยะจาก MITSUBISHI MELSENSOR จริงๆ ทุกวันนี้นะคะ ระบบบาร์โค้ดมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเรามากๆเลยนะคะ ตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงผู้บริโภค การนำระบบบาร์โค้ดเข้ามาช่วยในการตรวจสอบความถูกต้องในแต่ละทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิต รวมไปถึงการตรวจสอบย้อนหลังหากสินค้ามีความบกพร่อง โดยการนำโค้ดมาติดที่สินค้า รวมไปถึงโรงงานอุตสาหกรรม ยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ อาหารเครื่องดื่ม รวมไปถึงอุตสาหกรรมการแพทย์และเวชภัณฑ์ส้มขอยกตัวอย่างแอปพลิเคชัน 3 ข้อสำหรับระบบสแกนบาร์โค้ดไว้ดังนี้นะคะ 1. การจัดการบริหารสต็อกสินค้า 2. การเรียงลำดับและการแยกประเภทของสินค้า 3. การตรวจสอบเพื่อระบุตัวตนในกระบวนการผลิต หรือที่เราเรียกกันว่า traceability Code Reader ของ MITSUBISHI ที่จำหน่ายในไทยมีแค่ 2 รุ่นเท่านั้นนะคะ จะเป็นรุ่น CF26-SR สำหรับอ่านระยะใกล้ได้ไม่เกิน 10 เซน และอีกรุ่นจะเป็น CF26-LR สำหรับระยะไกล ตัวนี้จะอ่านได้ถึง 1 เมตรค่ะ กล้องอัจฉริยะ CF26 Series มีขนาดติดตั้งและใช้งานง่าย มีไฟส่องสว่าง Built-in ในตัว รวมถึงเลนส์ออโต้โฟกัสช่วยให้สะดวกมาก ๆ ในการปรับตั้งค่า และยังสามารถอ่านรหัสด้วยความเร็วสูงอย่างถูกต้องแม่นยำ เรียกได้ว่าตอบโจทย์กับทุกโรงงานอุตสาหกรรมได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ โดยรวมฟีเจอร์ 2 โมเดลนี้ที่เด่นๆ มากๆ เลย จะเป็นเรื่องการอ่านโค้ดได้หลายโค้ดในหน้าเดียวกัน ทั้งยังอ่านโค้ดที่เสียและไม่ชัดได้ และยังใช้ Liquid Lens ในการปรับโฟกัสได้อัตโนมัติค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อสักครู่ได้รีวิวการติดตั้งไปแล้วนะคะ กล้องตัวจิ๋วตัวนี้นะคะ สามารถติดตั้งได้ง่าย อย่างส้มก็ทำได้ คุณผู้ชมก็น่าจะทำได้เช่นกัน หากเพื่อนๆ สนใจอยากจะให้รีวิวสินค้าตัวไหนสามารถ inbox มาที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ส้มขอตัวไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุข และมีความสนุกกับเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส้มด้วยนะคะ